ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับผมก็กลับเข้าสู่เกม All Star Tower นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆน่ะมาลง Infinity Mode กันนะครับอ่าว่าเล่นคนเดียวเนี่ยจะได้สูงสุดทั้งหมดกี่ wave นะครับ แต่รู้สึกว่าวันสองวันที่ผ่านมา ไททันยังไม่โผล่เลยครับ <laughs> หรือว่าผมหลับไปวะ ก็ไม่ใช่หรอกมั้ง แต่โอ้โหผมก็เล่นดึกอยู่นะ ผมก็ไม่เห็นไททันเลยนะครับ ผมอยากได้ไททันเอเลนมากเลยนะครับ ผมอยากสุ่ม <laughs> มากๆเลย <laughs> ติดที่ว่ายังไม่มานะครับ หวังว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมาตัวเริ่มต้นเกมนะครับ ก็เอาเดกุลงไปก่อนเลยอ่าตอนนี้ผมอัพเวลสามสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมก็น่าจะอัพเป็นเวลแปดสิบนะครับผมอ่าถ้าเวลแปดสิบเนี่ยผมจะพามาดู damage กันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่จริงๆถ้าผมเอาไปอัพแป๊บเดียวก็น่าจะแปดสิบแหละนะครับ น่าจะเจ็ดสิบขึ้นนั่นแหละ เราปล่อยให้มอนเนี่ยมันไปชนบ้านเลยนะครับ ต้องปล่อยไปงั้นแหละ เอ้ย มึงจะวิ่งไปไหนเพื่อน <laughs> ปล่อยให้มอนเดินไป วางตรงนี้นะครับ เพราะในจุดของตรงเนี้ยผมวางแผนไว้แล้ว ก็คือว่าผมจะเอาคิรัวลงนะครับ มันจะได้ทำ damage ที่แบบไกลนะครับผม จริงๆเนี่ยเดกุตัวเนี้ยนะครับ มันระยะสามสิบนะครับผม ถ้าสูงสุดนะ แต่คิรัวเนี่ยสามสิบเอ็ดนะครับ ถามว่ามันต่างกันยังไงก็ระยะต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ แต่ผมคิดว่าเดกุยังไงก็น่าจะ โอ พี นะครับ เพียงแต่ว่าเวลา cooldown ในการโจมตีเนี่ยห้าวินะครับผม ถามว่ามัน โอ พี ยังไง ก็ระยะมันไกลด้วยนะครับ แล้วก็วงตัว V ตรงนี้เห็นไหม มันวงใหญ่กว่าคิรัวเยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่เลย ตัวหลังเป็นไงบ้าง สบายดีไหมเอ่ย บ้านเราเหลือสองร้อยห้าสิบเก้า ซาสึเกะสี่สิบหก ชิวๆไปครับ เราสามารถปล่อยหลุดได้อีกประมาณสี่ตัวนะครับ สี่ตัวแบบเลือดเต็มนะ อ่า เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ชิวๆแล้วนะครับ เราก็จะอัพในส่วนของคิรัวแบบจนถึงเวลตันเลยนะ สบายแล้วตอนนี้ เพื่อนๆคิดว่าตาเนี่ย damage ผมจะเท่าไหร่ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ คอมเมนต์เลยก็ได้ตอนเนี้ยว่า damage เท่าไหร่ ที่ผมจะทำได้อะ <laughs> อ่า เพื่อเป็นการไม่ขี้โกงนะครับ อย่าเพิ่งย้อนมาดูตอนหลังนะ <laughs> ผมจะเริ่มฟาร์มหลังจากผมอัพคิรัวเวลตันนะครับ สบายใจได้ปะวะ <laughs> แต่ damage มันโดน nerf อะท่านผู้ชมนะครับ จริงๆเนี่ยคิรัวผมอัพเวลประมาณเจ็ดสิบสามนะมันตีสองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบนะครับ แต่โดน nerf มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage หายไปยวบนึงเลยอะปกติผมจะตีมอนแบบเซตเดียวเรื่อยๆนะครับคิรัวคือมันไถรอบเดียวไง คือตอนนี้มันต้องสองรอบนะครับ พอ damage โดน Nerf อ่ะผมไม่อยากให้ nerf เร็วคนดู แรกๆก็โหดนะครับ เอ้ย แรกๆไม่โหดสิ แต่ damage มันเยอะ แต่มันเป็น first นะครับ ไม่ใช่ เอ โอ อี แต่พอ buff มาเป็น เอ โอ อี เนี่ยมันก็ขี้โกงเลยครับ แล้วเขาก็ nerf อีกนะครับ nerf damage ทำไมผมต้องเอาเดกุไว้ตรงนี้ คือผมจะล็อกตัวหลังนะครับ อ่า ถ้าล็อกตัวหลังเนี่ยก็จะโดนทั้งแถวนะครับ จริงๆเพื่อนๆ ตอนเนี้ยผมวางกี่ตัวก็ได้นะครับ ถ้าเล่นคนเดียวมันวางได้ สี่สิบ กว่าตัวนะ เออ คือเราแบบเลือกพื้นที่วางได้เลย แต่ติดที่ว่าเกมอัปเดตวางสูงสุดได้ แปด ตัวต่อเฉพาะตัวนั้นๆนะครับ <laughs> คือถ้าวางแบบ กี่ตัวก็ได้อย่างเงี้ย คือผมจะเอาโบลี่สักยี่สิบตัว <laughs> ไอ้เหี้ยผมว่าแม่งโกงไปเลย <laughs> นะครับ เออ แต่ติดที่ว่าวางได้ แปด ตัวนะ บอกเลยหลังจาก wave สามสิบ มันจัดอะเออ กดรีวายอะ <laughs> หลายๆครั้งอะ <laughs> แต่ cooldown ก็ไม่ได้นานมากนะครับ สามสิบ วิมั้ง มั้งนะครับ แต่เซตมันบอกว่า สามสิบ วิอะ เท่าที่ผมเล่นอยู่แล้วแบบมากดดูตัว skill มันก็มาน่าจะ สามสิบ วินะครับ ไอเราก็ไม่ได้นั่งนับนะครับ ถ้าใครรู้ว่ากี่วิก็บอกกันได้นะ ยี่สิบ วิ สามสิบ วิ แต่ผมคิดว่าไม่น่าเกิน สามสิบ วิครับ wave สามสิบ แล้ว บันเทิงเหรอทีนี้ ตอนนี้ผมอัพตันหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราเช็คก่อน โอเคครับ เอาเอาคิรัววางได้อีกตัวเหรอ เดี๋ยว โอเค เอาวางได้ เอา <laughs> เดี๋ยวนะ โอเคครับ ตันหมดแล้ว ตันหมดแล้ว เอาอันนี้บูมาไม่เกี่ยว โอเคครับผม เดี๋ยวเรากดรีไวล์ดีกว่า ก็น่าตายเว็บประมาณนี้แหละครับ <laughs> เจ็บไปทั้งหัวใจ เรียบร้อย มองเท่งเลยกู เรียบร้อยครับ ไม่เหลือ ไม่เหลือแม้สักนิด แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ผมอยู่เว็บประมาณนี้แหละ อ่ะถ้างั้นเนี่ยก็ต้องรอไททันมานะครับ หรือว่าผมต้องอัพเลเวล max แปดสิบให้ครบทุกตัวนะครับ ถึงจะ damage แบบสุดๆอะนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวผมไปอัพอันนี้ก่อน เลเวลนี่นะครับ แล้วก็ขึ้นเลเวลห้าได้ไหม ขึ้นได้นะครับ เรียบร้อย โอเค ถามว่าเดกุ โอ พี ไหม ในที่ผมคิดนะครับ มันก็ได้แหละนะครับผม ถ้าเรากดรีวายมัน damage มันเยอะนะครับ แล้วก็วงก็กว้าง มันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าผมมีไททันเนี่ย คือผมจะเอามาแทนนารูโตะแน่นอนนะครับ คือตอนนี้ไททันก็ยังไม่มา เราต้องรออีก ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็โอเคผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กันด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ลองอัปเดตกุให้ตันเลยละกัน ตันมาวะไม่ตันหรอก อืม <laughs> อัน อันนี้ผมเก็บไว้นะครับ เผื่อหนวดขาวมาผมจะได้สุ่ม เอาได้แค่เวลสี่เจ็ดหรอ ตัวก็มีนิดเดียวด้วย โอเคครับ แค่นี้แหละ <laughs> ได้แค่เวล อ่ะ สี่แปดได้ปะ ไม่ถึงวะ อ่ะ สี่แปดฮะ ถึง เรียบร้อย อ่ะ เวลสี่สิบแปด ก็โอเคครับ ตอนคลิปนี้ไว้เจอกันคราวหน้าละกัน บ๊ายบายครับ